สิ่งที่ผม ผิดหวังมาก กับหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์เลขาธิการพรรคเพื่อไทยคุณประเสริฐจันทรวงทอง และพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกล คุณพิชา ลิ้มเจริญรัตน์และกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลทุกคน ที่ได้ออกมาพูด ในลักษณะปกป้อง กับ บรรดา พวกม็อบทั้งหลายที่มาขัดขวางเส้นทางเสด็จ ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อเท็จจริง พี่น้องประชาชนก็ทราบอยู่แล้วว่า เจตนารมณ์ ของม็อบเหล่านี้นั้น ได้ก้าวล่วงสถาบันมาตั้งแต่แรก ได้พยายามปราศัยโจมตีจาบจ้วงสถาบัน และข้อเรียกร้องต่างๆก็พยายามที่จะ เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดระยะเวลาอย่างต่อเนื่อง ท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ คุณประเสริฐจันทรวงทอง หัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณพิชา และพรรคร่วม ฝ่ายค้านทั้งหลายทั้งปวงก็รู้ดีว่า แกนนำของ กลุ่มคณะราษฎรหรือ ปลดแอก พวกนี้เนี่ย ได้เรียกข้อเรียกร้อง ในการที่จะเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไร ทุกคน คนไทยทั้งประเทศ เขารู้ดี คนไทยทั้งประเทศที่จงรักภักดีไม่ได้โง่ คนไทยทั้งประเทศที่จงรักภักดีไม่ได้กินหญ้ากินแกบ แต่หัวหน้าพรรค เลขาธิการพรรคเพื่อไทย และผู้บริหาร ของพรรคก้าวไกลคุณพิธา และคณะ อย่าแกล้งโง่ครับ ท่านออกมาปกป้อง ท่านมาเหมือนกับยุยงให้คนกลุ่มนี้เนี่ยก้าวล่วงสถาบัน คิดจะล้มล้างสถาบันหรืออย่างไร คนกลุ่มนี้ พยายามที่จะยุยงปลุกปั่น ให้พี่น้องประชาชนนักศึกษา โดยมีคนอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ คุณปิยบุตร คุณช่อพรรณิกา คนเหล่านี้เนี่ย ก็รู้อยู่แล้วว่า เป้าหมายเพื่ออะไรอย่างไร ผมไม่เห็นด้วย กับสิ่งที่ทางพรรคเพื่อไทย และผู้บริหารพรรคเพื่อไทย ได้ออกมา เพื่อปกป้องคนกลุ่มนี้ เหตุผลก็คือว่า เสมือนหนึ่งพรรคสนับสนุนการชุมนุมที่เกิดความรุนแรงต้องการให้เกิดความรุนแรง หรือต้องการที่จะให้คนกลุ่มนี้ คิดจาบจ้วงก้าวล่วงสถาบัน การที่มาขัดขวางขบวนเสด็จพระราชดำเนินของพระราชินีนั้น พี่น้องประชาชนคนไทย เสียใจพี่น้องประชาชนคนไทยที่จงรักภักดีนั้นรับไม่ได้ ดังนั้น ผมก็อยากให้ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยผู้บริหารพรรคเพื่อไทย ได้ดูตัวอย่าง คุณหญิงพจมาน ดามาพงศ์คุณหญิงอ้อ ท่านได้แสดงถึงความจงรักภักดี ต่อในหลวงรัชกาลที่10อย่างไร ผมไม่ต้องการให้พรรคเพื่อไทยนั้น ได้ให้การสนับสนุนคนกลุ่มนี้ ในฐานะที่ ท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์นั้นก็เป็น บุคคล ที่ เป็นคนดีคนหนึ่งและเป็นคนที่ จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ฝากถึงท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ การจะ มีข้อเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการอย่างไรนั้น ก็ควรจะใช้ ข้อมูลข้อเท็จจริง อย่าได้ นะครับสนับสนุนบุคคลกลุ่มบุคคลที่คิดก้าวล่วงสถาบันคิดล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์เลยครับขอบคุณครับ